คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่จ้า
เออสวัสดี
มื้อนี้นะครับ ซึ่งก็ได้ไปเอารับร่างปูมาแล้วปูองค์ดำ
เออ
ก็ได้ยินข่าวว่าคุณตานี่มีฝันดีฝันก้อนหนาที่จะได้ปูองค์ดำมานี่
เออ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าจังไดครับ
มันมันมันฝันที่ว่าให้ฟังมันฝันมาสองคืนติดกันเด้อเลข
เว้าแห้งๆรถ
ฝันสองคืนติด
เออเลขมันติดแปดจนน่ะ
อืม
ฝันขึ้นที่แรกนี่
เข้าไปคุณปู
ฝันว่านั่นจักเป็นไปใส
ค่ะ
ไปแล้วเขาเรียกคือจังไปหาป่านี่
จ้ะ
เขาเรียกว่าแปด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 เขาบอกนะ
อืม
แปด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 ห้าว่าสั่นบททุไทย
โอ้โห
แปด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 ห้าว่าสั่นเอามันคืบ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 ไข่ของหูเมียขึ้นโอ้ยมันจะแม่นแปดหาที่หาแปดที่ว่าท่านเลขมันสิบ่เป่าห้าแปดแปดซะบ่เลยว่าจังซี่
อ๋อ
เลขสามตัวเนี่ยเออบ้านในต่อมาเนี่ยแต่ขึ้นหนึ่งสองขึ้นมาอีกนี่ไปแท่งฟันแล้วไปหาป่าบ้านไปแท่งปลาไหล
แท่งปลาไหลตี
อืมไปแท่งปลาไหลบ้านนี่แท่งไปเอาขึ้นมาปลาไหลติดขึ้นมาสามตัว
จ้ะ
ติดแหลมนั่นนะสองคนนึงแท่งผลเห็นนี่ห้วยคือติดหลายโตแต่ว่าสั่นคือติดหลายแท้ว่าสั่นอ่า
ค่ะ
ก็เลยมาตีผมเนี่ยถึงก็เลยมาตีว่าสามแปดแปดสาม
โอ้ ค่ะ
บาทนี่มันมีสองคนยืนทั้งฟังมันอาจจะเป็นสองแปดแปดสองก็ได้
ค่ะ
ฮะนี่ล่ะก็มีความมั่นใจหลายเติบโจ
ฝันสองคืนติด
เออวันสองขึ้นติด
โอ้ฝันดีแล้ว
เออมันจีบ่แม่นเดี๋ยวว่าบาทนี่ก็บ่เป็นตะผันอะไรเลยก็เป็นซื่อๆนอนมาขึ้นแกล้งซื่อๆ
ครับ
อืม
อ่าว่ามันมันมันสองเทียต้องวดแล้ว มันสิแม่นคักๆก็เลยไปหาอ่อนนั่นมาเบิ่งโอ้ยเข่าโปเว้ย
เขาโปะ
อ่า
เขาล็อก
เขาล็อกเลย
บ่ปู อ๋อ
แม่นแล้วละบาดนี่ว่ากัน
เขาล็อกนี่มีตัวใดแน่ก็ปู
มันมี <coughs> ตีเลขสามตัว
ค่ะ
อืมตีเลขสามสองโอ้อันหกสองแปด
หกสองแปด
เออหกสองแปดเลขสามตัว
อันนี้ในล็อกบ่ปูหกสองแปด
เออมันมันมันเขาในในล็อก
จ้า
มันเลขสามตัวนี่มันจะเป็นหกสองแปด บาทนี่นั่นมัดตีเลขสามโตกอีกเทียที่สองมาเลย ตีสาม แปดศูนย์ โอ้ตีสามแปดหนึ่งมันจะเป็นศูนย์ซะสิที่แต่ว่าปลาตายหรอดิ
ค่ะ
ตีแหลมขึ้นมาสามโต
อืม
ปลามันตายแล้ว มันตายมันก็เป็นศูนย์บ่เป็นศูนย์ก็เป็นหนึ่ง ตีสามแปดศูนย์ตีสามแปดหนึ่ง เลขสามตัว มาตีเอาเลขสองตัวอยากเขียนไว้อยู่อยู่หันละอยู่กระดาษ
ค่ะ อืม
ว่ามันสิบ่แม่นว่า เป็นลูกเป็นหลานจะไปเอานั่นน่ะนี่มาถวายนี่ คือฝันจำเขาคักแถบาทนี่ว่าซั่นมันสิบ่แม่นอยู่บ่จังว่าคือจริง
เพิ่นก็ได้ได้มาแล้วเด้ร่างปู
อืม เออก็ได้ได้มาแล้วเนี่ยได้มาแล้วเอา
ร่างปูองค์ดำ
ได้
ให้เน้นคักๆมือแรงนี่ให้บอกเป็นตัวแหง มีความมั่นใจครับ
เอามาย่ำอีกเนาะปูเนาะ
เออ
เอาให้ปูดำมาละมาย่ำอีกเด้อปูเด้อ
อ่า เออก็สิจุดอันจุดเทียนมาแรงก็สิเว้าเพิ่น
ค่ะ
อ่า
ได้ล่างมาแล้วบาทนี้ก็สิได้อัญเชิญเพิ่นมาประทับเนาะปูเนาะ
อืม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 ได้มาแล้ว ได้เออ
บาทนี้ก็สิมาให้โชคให้ลาบลูกเต้าเล้าหลานตัวบาทนี้
เออให้ห้างให้มีเงินมีทองได้สร้างได้ท่านน้ำเพิ่นตัว
ค่ะ
อ่า สร้างวัดอารามก็ได้สร้าง
แต่ว่าก่อนสิได้มานี่ กับ
ปู่นี่เพิ่นเพิ่นมักสร้างแต่ดิมักทำบุญแต่ดิ
แม่นจ้ะ
เออเพิ่นมักทำบุญเพิ่น บอกนี่เป็นจังเจ้าบ้านบางนายนี่เนาะ
ค่ะ
มันมาบอกเจ้าคนมันบ่เชื่อบาดนี่เพิ่นก็เลยว่า เลยบ่บอก เดี๋ยว บ่บ่บ่คือตะกี้ตั้งแต่ช่วงมาจ้าง หนังอุดรไปฉายนั่นคิว
ค่ะ
ผู้ใดฟันเข่าโปะโปะโลด นี่มันก็เป็นลักษณะแต่ก็คาดว่ามันสิแม่นอยู่
จ้ะ ค่ะเอาอันปูเลขฟันตัวใดก็ฟันขึ้นที่แรกฟันมาจังไหนก็เสียงเพิ่นมา
เสียงเขาเว้ากันว่าตำรวจว่าไปหาป่า
จ้ะ
จากออก จักมันผู้ใดเว้าว่านี่ แปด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 ว่าซั่น แปดแปดแปดมาลงท้ายห้าว่าจังซี่
อืม เออ <laughs> สามตัวแปดแปดห้าเนาะ
เออแปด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 ห้าเอาซั่นหูเมียทันทีที่บัด
อะ จ้า
เฮ้ยเลขมันจะบ่มาแปดห้าห้าแปดครับโอ้
แปดแปดห้านี่ละเอาสามตัว
ว่าซั่นน่ะ อ่า
บัดนี้ละกะ แปดห้าห้าแปดกับแปดแปดเนาะปูเนาะ
เออก็เลยมาเขียนไว้ให้เลขสามตัว เฮ็ดกลับสันนี่ห้าแปดแปดสันนิบาต เขียนไว้หันไว้กระดาษ มันสิลืมเลขฝันก็เลยเขียนย้ำไว้
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยก็มาฝัน
ครับ
ไปแท่งปลาไหล แท่งปลาไหลน่ะแท่งลงไป แท่งไปบัดทอดแหลมขึ้นมามันติดขึ้นมาสามตัว
จ้า
เออติดขึ้นมาสามตัวปั๊บปลาตายเลยที่บาดนี้ปลาไหลอ่ะสามตัว มันมีสองคนหนึ่งยืนในทั้งฟังพ้น อ๋อคือติดหลายแท้ว่าสัน
ค่ะ
เออก็เท่านั้นละ เอาเรื่องมาตีสามแปด
อ่ะ สามแปด
ก็เออคันว่าปลาตายกับสามแปดศูนย์เลยเลยว่าจังซี่
เอา
เพราะมันศูนย์กับเป็นหนึ่งเลยว่าจังซี่สามแปดหนึ่งสามแปดศูนย์
สามแปด
แต่ว่ามีสามศูนย์บาทอยู่เนี่ยหรอก
อ่ามี สามแปด
อืม
สามตัวเอาอยู่บ่ปูเตียวอยู่เป็นบ่
บอบอบอเอา
เอาเท่านี้เนาะเอาเท่านี้บ่
เออมันเออเออมันเข่ามัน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 หลบได้ เอาถ้าสองตัวเท่านั้น
อืมอืม
แปดห้าห้าแปด สามแปดแปดสามหันล่ะแล้วก็ไม่ให้เลขสองตัวเนี่ยแปดศูนย์แปดหนึ่งนะ
อืม
เขียนไว้อย่างสั้นนี่เขียนไว้หัน
ค่ะ
เลขสามตัวเขียนไว้ชี้ๆ
มือแรงให้ปูเพิ่นมาย่ำให้เนาะ
เออเออ
นี่เอาปูเบิ่งลองมึงดู
อื
เป็นตาเขียนตัวใดลงอีกบ่
มอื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 ม อืมแปดแปด ห้าแปดสามแปดแปดสาม
ค่ะ
แปดห้าเออ
ถือบ่
แม่นก็เขียนไว้คือกันละอยู่หันก็ได้จังซี่ละ
จ้า ตัวนี้เนาะ
เออ
ปูมักตัวใดบาทนี่เป็นตาเน้นตัวใดปูที่สุด
ว่าเพิ่น มักนี่มันก็พี่แล้วล่ะ
ตัวใดปู
แปดแปดที่อันเขาจะเว้ากันเนี่ยเออ
แปดแปดห้า
ของว่าที่แรกแปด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 
เอา
เออแต่ว่าบ่เห็นป่าที่หาว่าแปดแปดแต่ว่าคนของเจ้านาบอยู่
คำลงท้ายว่า
เออแปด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 คือวางเช่นแปดแปดแปดบัดลงสุดท้ายว่าห้าวางสี่แห่ม
นี ชัดเจนเอาปูหันใส่กล้องแน่ค่ะ
เออ เออนี่บอก
จ้า
โอ้นี่นี่ละเออเป็นสี่ละ
ค่ะ อืม
เออ เอออันนี้ก็ความคิดคาดก็มีความหวังก็คาดว่ามันจะแม่น
อ่าลังเทีย
จ้า
แต่ว่าก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งเอาท่อมเอามี
มันแมน
จ้า
ความมั่นใจกันแล้วแต่
มักก็เอา
เออมันก็เอา
บ่มักก็บ่เอา
อืม แต่ว่าเลขมันจะมีอยู่สองตัวเป็นตัวอย่างนี่เลยแปดห้าห้าแปดสามแปดแปดสาม
โอ้ให้ว่า
เออ
อยู่ในนี่ถือว่าเด่นแล้วเนาะปูเนาะเป็นตัวเด่นเลยเนาะ
เออเออ เออแต่ว่าเลขติดศูนย์มันจะมีแปดศูนย์แปดหนึ่ง
คันติดศูนย์บ่
เออติดศูนย์
เอาเอาอันใดอันหนึ่งปู
ฮะ
เอาอันใดอันหนึ่งปูมากอันไหนเป็นที่สุด
แปดหนึ่งแล้ว
แปดหนึ่งบ่
เออ
มาลูกขีดเส้นใต้นะ
มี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 ผู้เป็นเจ้าภาพให้แล้ว
เอ้ยอยู่ไป เออระบาดนี่ก็
ขอบคุณเพิ่น
เอา
มีน้องมีนุงจังเสระมาเป็นเจ้าภาพให้
แน่ปู จ้า
ปูก็ได้เหมือนแรงให้ย่ำ
เอาจะมาเฮ็ดอีหยังของข่อย
มันมันเป็ดแปดมาเป็ดห้าห้าเป็ดมาให้ว่าทั้งสั้นรอด
ครับ
นะ
จ้า
เออเลขสามตัวก็เป็ดเป็ดห้าหรือห้า เป็ดเป็ดทั้งสี่ก็บอก
อืมให้เรายกไป
เออ
จ้า
เลขสองตัวกับแปดห้าห้าแปดมันจะเป็นบนเป็นล่างกัน
เอาปู
นั่นแหละ
ยกใส่กล้องให้เบิ่งแน่
เออ เออโอ้เหลี่ยมตา
เหลี่ยมตาแล้วมันคำพี่น้องขออภัยหลายๆ
เออ นี่ละ อืมอืม
คุณตาเราเหลี่ยมตา
ตัวมาจัดสถานที่กับคำก่อน
คำค่ะคำ
คำพอดี
อืม
ได้เปิดไฟ
เอาได้ก่อนล่างปูเดี๋ยวตอนมืออื่นเข้าค่อย
เออ
หลังจากได้ล่างปูแล้ว
อืมอืม
นอนฝันมืออื่น
หมดแรง
มือแรงอื่น
อืม
ก็ สิแม่นตัวนี้บ่
อาปูเพิ่นมาย้ำให้
อืม หาปูนมาย้ำให้
จังใดก็ อย่าให้หลายตัวเด้อปูเด้อ
อืม
บอกลูกหลาน
ถ้าบอกอะไร
เข่งเข่งๆโลด
ถ้าบอกหลายตัวมันมันลูกหลานมันบ่มีเงินบ่มีความมั่นใจ
มันบ่มีทุน จ้า
ครับ
เออให้บอกตัวเดียวตรงๆว่าน่ะล่างก็เป็นล่างบนก็เป็นบนมาเลยรอด
แม่นจ้า
เออ
แต่ว่าปู คิดว่าสิมาบนหรือมาล่างจ้ามั่นใจบนหรือล่างหลาย
นั่น คันที่ว่าเพื่อนนั่น แปดแปดนี่ คำมันเลขน้องโตกับมันเป่านี่แปดแปดนี่ อาจจะเป็นบนเด้อ
อืม
ครับ
แปดห้าห้าแปดยันลงล่าง
ค่ะ
ครับ
เอาฟังเอาพี่น้องเอฟ
คำมันบ่ติดศูนย์ดินี่
ซี จ้า
เอา
นี่แหละมันก็เป็นสี่แหละ
เอาขอบคุณคุณตาหลายๆที่ให้แนวทาง
เออ เออเออเอออ๋อขอให้โชคขมันขอให้เป็นจังบุญจังคุณให้ได้โชคได้ลาภไปเรื่อย
ครับ
ค่ะ
คร
ๆเออั
บ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สาธุสาธุ
สาธ
เออ
จ้าปูสา
ุสาธ
ธุ
ุ